اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
เชิญร่วมงานวันเทน้ำใจสู่ชมรมมุสลิมอาสาพัฒนาสังคมครั้งที่ 3 เพื่อหารายได้จัดซื้อรถพยาบาล เนื่องจากรถคันเดิมชำรุดไม่ปลอดภัยทั้งผู้ป่วยและมัยยิตศพ ในวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม 2563 พบกับคอนเสิร์ตอาหรับมาเลวงเบบี้อาราเบีย พบกับศิลปินโซบะวงมะซอ
Apa khabarmu di sana? Lama sudah tak berjumpa.
ฮาลิมะวงมะซอ
Mengapakah kurang wayang mercu?
จีจี้ขำมิน
Kalau berunding saat ku menebarkan api yang macam mencari
อุมัตเบบี้
قلبك يا قلبي ببعد الغالي للغرام لما تولي يفقد كل الطياب.
กือเบบี้
चलते चलते
และทีมงานอาลีบาบา
Ali Maliki Maliki ala anna abada kamalika.
การแสดงกายกรรมโดยต๋องแฟมิลี่โชว์ที่ออกมาแล้วหลายรายการอาทิเช่น เกมพันหน้า อึ้งทึ่งเสียวและอีกมากมาย พบกับดารานักแสดงมากมายภายในงาน พบกับจุดเช็คอิน หลักกิโลออมสินยักษ์ เทเงินซื้อรถพยาบาล สถานที่จัดงานคลอง 13 สายกลาง ลานตลาดมาเจริญนพเก้า ฝั่งโรงงานโค้กใกล้เคียง โรงเรียนเทพศิรินทร์ปทุมธานี ทางลัดสุเหร่าแดง ตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ภายในงานชมรถคลาสสิกจากทีมงานมุสลิมไบเกอร์ สอบถามรายละเอียด 0968133705 คุณสุชาติ หดิตกีรพันธ์ ประธานชมรมมุสลิมอาสาพัฒนาสังคม ท่านสสสิริพงษ์รัศมี ประธานในพิธี อดีตสขบัญชาบุญชม ประธานจัดงาน คุณสุชาติ หดิตกีรพันธ์ ประธานชมรมมุสลิมอาสาพัฒนาสังคม อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม 2563 ในงาน วันเทน้ำใจสู่ชมรมมุสลิมอาสาพัฒนาสังคมครั้งที่ 3 ภายในงานชมรถคลาสสิกจากทีมงานมุสลิมไบเกอร์ สอบถามรายละเอียด 13 3705 คุณสุชาติหดิตกีรพันธ์ประธานชมรมมุสลิมอาสาพัฒนาสังคม ท่านสสสิริพงษ์รัศมีประธานในพิธีอดีตสขบัญชาบุญชมประธานจัดงานคุณสุชาติหดิตกีรพันธ์ประธานชมรมมุสลิมอาสาพัฒนาสังคมอย่าลืมวันอาทิตย์ที่13ธันวาคม2563ในงานวันเทน้ำใจสู่ชมรมมุสลิมอาสาพัฒนาสังคมครั้งที่3
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.